สำนักงานเกษตรอำเภอเต่างอย ดำเนินการภายใต้กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีภารกิจส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ครอบครัวเกษตรกร องค์กรเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง รวมถึงส่งเสริมและพัฒนาการผลิตและการจัดการสินค้าเกษตร ให้มีประสิทธิภาพและมูลค่าเพิ่มขึ้น มีการฝึกอาชีพ ถ่ายทอดเทคโนโลยี และให้บริการทางการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอเต่างอย ดำเนินการขับเคลื่อนงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System หรือ Training and Visiting System ซึ่งมีองค์ประกอบด้วยกัน 5 องค์ประกอบดังนี้ 1. การถ่ายทอดความรู้ Training 2. การเยี่ยมเยียน Visiting 3. การจัดการข้อมูล Data Management 4. การสนับสนุน Supporting 5. การนิเทศงาน Supervision การถ่ายทอดความรู้ Training เป็นกระบวนการพัฒนาเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ สมรรถนะ และทัศนคติที่ดีในการทำงานส่งเสริมการเกษตร ด้วยการใช้เครื่องมือที่หลากหลาย โดยใช้เวทีตามระบบส่งเสริมการเกษตร ชี้แจงทำความเข้าใจ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และแก้ไขปัญหาต่างๆ สำนักงานเกษตรอำเภอเต่างอย มีการเข้าร่วมประชุมเกษตรอำเภอประจำเดือน และจัดการประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอประจำสัปดาห์ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานให้กับผู้บริหารชี้แจง ทำความเข้าใจ ติดตามความก้าวหน้า ควบคุม กำกับงาน แก้ไขปัญหา และเชื่อมโยงกับเจ้าหน้าที่โดยมีการเข้าร่วมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอ พร้อมทั้งเข้าร่วมเวทีการฝึกอบรม เป็นเวทีที่พัฒนาเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้มีความรู้ ทักษะ และทัศนคติที่ดี พร้อมทำงานตามภารกิจหน้าที่ งานตามนโยบาย และงานเฉพาะกิจ การเยี่ยมเยียน Visiting การเยี่ยมเยียนเกษตรกร เป็นการพบปะเกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย โดยมีการนัดหมายวัน เวลา และสถานที่ที่ชัดเจน เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ เทคโนโลยี ข้อมูลข่าวสาร การให้บริการ ติดตามผลการดำเนินงาน และแก้ไขปัญหาทางการเกษตร ให้กับเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการข้อมูล หรือ Data Management การจัดการข้อมูลเป็นการนำข้อมูลต่างๆ มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และใช้ประโยชน์เพื่อสนับสนุนการทำงานและการตัดสินใจ ตลอดจนการใช้ข้อมูลเพื่อเชื่อมโยง หรือบูรณาการร่วมกับเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อวางแผนและพัฒนาการเกษตร โดยการจัดการข้อมูลแบ่งออกเป็น 2 ด้าน ดังนี้ 1. การจัดข้อมูลสารสนเทศ เป็นการจัดให้มีระบบฐานข้อมูลต่างๆ มีการบันทึกและปรับปรุงข้อมูลในระบบสารสนเทศให้ถูกต้อง ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน มีการรวบรวมและจัดเก็บข้อมูลสภาวะการผลิตพืช เพื่อให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร ได้ตรงกับความต้องการของเกษตรกร และเหมาะกับศักยภาพของพื้นที่ โดยมีระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรฐาน เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างส่วนกลางกับส่วนภูมิภาค 2. แผนพัฒนาการเกษตร การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรจำเป็นต้องมีแผนพัฒนาการเกษตรระดับอำเภอและระดับตำบล ทั้งแผนของเกษตรกรและของหน่วยงานที่สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน โดยกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรใช้หลักการมีส่วนร่วม เพื่อให้เป็นแผนที่ยอมรับของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง การทำงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ เป็นการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร ระบบอบรมและเยี่ยมเยียน ซึ่งจะมีการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ให้สามารถถ่ายทอดความรู้ไปสู่เกษตรกรได้ ผ่านเวทีตามระบบส่งเสริมการเกษตร การส่งเสริมเกษตรในพื้นที่ โดยมีการใช้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการเกษตร นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายในการดำเนินงาน เช่น อาสาสมัครเกษตร ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน รวมทั้งการสร้างเครือข่ายการประสานงานและบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมาย และให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดี